สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พายสำลีครับพายสำลีพุงป่องครับวันนี้ พ่อ ยอกหลัง ออกหาอาหารไม่ได้นะครับ แต่กลับไปเจอไอ้นี้ กิ่งมะกอกหักนะครับไปหาหน่อไม้มา เวลาเราไปทำกับข้าวเย็น นะครับแล้วก็พอดีมี FC พี่อิ๋ว เขาไปหาข้าวโพดมาให้ครับกระสอบหนึ่งผมก็ไปหาหน่อไม้มานะครับไม่ได้ให้ช้างนะครับ หน่อไม้เนี่ยเอาไว้แกงว่าจะแกงนะครับว่าจะแกงใส่ข้าวโพดนะครับตอนเย็น นะครับ แกงใส่ข้าวโพดน่าจะใส่กะทินะครับ แกงหน่อไม้ข้าวโพดกะทิ ตะไคร้หอมพริกสด นะครับ กะปิ นะครับ เดี๋ยวลองโขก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 แล้วก็ลองแกงกินดู น่าจะอร่อยอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปกินตอนหิวหิว ทำกินตอนนี้หิวน่าจะอร่อยอยู่ คือเป็นข้าวโพดเข้ามาให้ ชายสำลีนั่นแหละ แต่ตอนนี้นะพอคุณนะพุงป่องอยู่กินเยอะนะครับกินหญ้าไปเยอะ วันนี้กินเยอะ อยู่กับบ้านเมื่อเช้าตัดมาพ่วงกินไปเยอะครับ กินเหลือกินเหยียบเล่นอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆนี้ถ้าพี่สามไม่ไปไหนชวนพี่สามตัดหญ้า เนเปียมาไว้ ให้กิน ตอนคืน จะว่าอืดไม่อืดเดี๋ยวพอขี้ไป3กองนะครับดังนั้นนั่งเฝ้าอยู่ นั่งเฝ้าขี้ไป3กอง ครับมี FC เอาข้าวโพดมาให้นะครับอันนี้เป็นข้าวโพดสดอันนู้น FC อันนู้นเอาข้าวโพดคั่วมาให้ครับ
พ่อก็จี้
เนี่ยเป็น ข้าวโพดคั่วนะครับโอ้ยมาดูกันหลั่งไหลมาดูแล้วครับนี่มาอีกมาอีกนี่หนุ่มๆนะครับ สวัสดีครับไอ้สามเด็กว่าตามเมียไปยังไม่กลับบ้านมาหลายวันแล้วเนี่ย โอ้มันก็ไม่ได้มีคนเดียวนะบอยเราก็จะไปอย่างนั้นไม่ได้นะ
สาธุ โอ้นี่มีแฟนใช่ไหม
อันนี้ว่างจีบได้เลย เห็นเขายังไม่ตรงไม่แต่งกันทันทีนะ เอ้ย
นะ จีบได้ไหม
นะถามเลยนะ
จีบได้ไหม
FC สำลีเข้ามาดูสำลีลองคุยกันเลยครับเดี๋ยว
อ๋อที่บอก FC FC นี่คือทุกคนเลยอะพ่อ ใช่ปะ
กับคนนั้นนะคุยถึงเรื่องกับข้าว เอาไปกินตอนนี้หิวอร่อยแน่นอน หรือว่าใครจะกินก็ สั่งมาเดี๋ยวไปส่งครับ <laughs> ถ้ากินได้ ชายจะโยกทำไมนะอยู่เฉยๆรอๆดิหยุด นิ่งนิ่ง นิ่งเร็ว โยกไหม
มีดนตรีในหัวใจ ยืนชอบ
บอยกินข้าวโพดไหมล่ะ ถ้ากินข้าวโพดปรุงเลยนิ้วปรุงข้าวโพดเลยนะลูกสุกแล้ว
หมดเลย
นู่นนะบนเตานะ
ยังไงอะ
เอาออกแล้วก็เทน้ำเลย
พ่อใส่เกลือไปยัง
น่าจะใส่แล้วพี่ต้อมใส่แล้วเอาอะไรมานะกะทิ ทุเรียน นู่นนะนู่นนะลูกเอาออกเลยสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วแล้วก็เดี๋ยวเอา หน่อไม้ใส่หม้อแล้วก็ต้มเคี่ยวนะเย็นได้แกงนี่ ใช้ได้เลย ทำให้พ่อด้วย
เอาหน่อไม้ใส่หม้อพ่อ
มันมีหม้อเล็กๆอยู่แถวนั้นน่ะ หรือกระทะก็ได้ถ้าได้อะ ได้ตั้งแทนถ่านจะได้ไม่เสียเปล่า
ยกมันร้อนเดี๋ยวเขาจะตั้งหน่อไม้
บอกกัน
อะไร
หอนสามหอนสาม
เองวะ
เออ
นี่
น่ะลิ้นน้ำร้อนออกก็กินได้แล้วนะข้าวโพดอะข้าวโพดอะเอาหม้อนั้นก็ได้หรือหม้อเล็กก็ได้หรือหม้อไหนก็ได้ทำไปเถอะ
ใส่น้ำแล้วก็ตั้ง
ใส่น้ำแล้วก็ตั้งเคี่ยวให้ไซยาไนด์ออกจากหน่อไม้ซะ ไม่มีอะไรนะ ถ้ามีใครไปเก็บให้สัก20 ใบขยี้ก็ได้ต้มแล้วนะ
ไม่ไงตายเหมือนอยู่ บอกเลยมึงเหมือนอยู่ สภาพ
ไอ้ เนี่ยใบยะนางเดินมาแถวนี้เดี๋ยวก็เจอแล้ว20 ใบเอง
เออใช่ปะ
ขยี้ขยี้ก็ได้เคี่ยวแล้ว
เนี่ยเราไม่ใช่ลูก เราไม่ใช่น้องเขาไงเราไม่ใช่น้องเขาเราประมาณนี้แหละ ไม่มีใครดีเหมือนน้องสาวเขาหรอก
เป็นคนเก่งคนขยันได้อยู่อูอ่ะ
ถามเขาดิเขาใช้ไฟ นี่ค่าเขาเลยนะ
อะไร
เยอะไหม
นะครับก็ถ่ายให้ดูนะครับ
ใส่ไปอีกมันต้องลดไงน้ำอ่ะ
เพราะวันนี้
พอ
ไม่ได้ไปทำงานเหมือนที่เราคลิปที่แล้วนะครับ
ทำไม
ยอกหลัง
ไม่ต้องไปไง
ยอกหลัง จะกินมาม่าต้มมาเลยนะ
ข้าวแล้วบ้านลุงแก่
ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับก็ดูกันไป
คืออะไรที่ทำให้จะตัง
นะครับการคิดถึงนะครับผม
แกงเปิด
สวัสดีครับ